มื้อนี้หลังเลิกงานก็มีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังอ่าสองเสี่ยวนะส่วนกันแล้วพี่น้อง <laughs> หลังเลิกงานนะส่วนกันละสองเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวไปเลิกงานเลิกงานสั่นอ่ามาก็สิพากันไปสแกนลายนิ้วมืออ่ามาก็ไม่เห็นหยังนี่มาเบิ่งแรงงานไทยโอ้ยางรถมันรั่วว่าซั่นอ๋อรั่วเขากำลังสิลังอ๋อกำลังสิซ่อมรถว่าซั่นโอเคมาสองเสี่ยวครับผมแต่ละมือก็สิประมาณนี้คือคิดหลายอะมั้งคิดหลายกับการเฮ็ดกับข้าวพี่น้องอืมมันก็บ่คือบ้านเฮาไปเสี่ยวเสี่ยวเลิกงานนะมื้อนี้ก็สิชวนกันไปเฮ็ดอิหยังล่ะไปไปพาไปเบิ่งครับอ่านะครับไปเบิ่งมื้อนี้มาฮอดแล้วก็ซอยแล้วดิพี่น้องนี่เป็นเนื้องัวพี่น้องอ่าเป็นเนื้องัวมื้อนี้ก็สิมาจ่มให้พี่น้องได้ฟังเนาะจ่มนู่นนี่นั่นพี่น้องอยู่แรงงานไทยในอิสราเอลเฮามันก็บ่คือบ่คือบ้านเฮาพี่น้องเฮาอยากหยังเฮาหยังเฮาก็ต้องได้เฮ็ดกินพี่น้องเนาะมันบ่คือบ้านเฮาดิเออกำเงินไปก็พอได้ซื้อเลยมันบ่เสี่ยวแม่นๆตัวเว้าถูกเพื่อนว่าซั่นเพื่อนหมอเสี่ยวว่าซั่นอืมมันก็แม่นความเฮาล่ะเสี่ยวว่าซั่นแม่นๆอืมมื้อนี้กับสองเสี่ยวก็มาเฮ็ดเนื้อแล้วพี่น้องมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวแล้วได้เนื้อมาได้เนื้อมาก็อืมตัวหั่นรถเรือเพื่อนเด้อว่าซั่นเฮาสิเป็นคนไทยว่าซั่น <laughs> ห่วยบ่ได้แล้วตัวเอาเปรียบเฮานี่นี่มันบ่ได้เสี่ยวมันบ่ได้ว่าซั่นเออต้องต้องต้องเฮ็ดซอยกันว่าซั่นครับก็สรุปแล้วก็ได้เฮ็ดซอยคือเก่าพี่น้องอืมได้เฮ็ดซอยกันคือเก่าเอออันนี้มันก็เป็นเนื้อเศษเด้อพี่น้องเนื้อเศษที่เฮาที่อันเฮาซื้อมาในเมืองครับซื้อมาในเมืองมันเป็นเนื้อติดมันพี่น้องนะครับแต่ว่าแรงงานไทยมองนี่มันเป็นเนื้อสั้นดีเลยเด้พี่น้องเออเฮาเอามาเฮ็ดแดดเดียวเฮามาเฮ็ดแดดเดียวตากแดดนะครับเออมันสิเป็นแดดเดียวให้บ่มื้อนี้นะครับเว้าไปก็เถียงกันไปล่ะตูฟ้าวซอยแน่เออข้าตะไฟข้าตะนั่นแหละว่าซั่นเริ่มเถียงกันเลยสองเสี่ยวบัดนี้ครับอ่าอันที่พี่น้องเห็นน่ะมันบ่แม่นแมงวันนี่พี่น้องน่ะมันเป็นแตนนะครับเป็นแตนนี่น่ะนะครับเป็นแตนแตนล่ามพี่น้อง <laughs> นะครับนี่ละวิถีชีวิตพี่น้องแรงงานไทยนะครับในอิสราเอลเฮานะครับมีหยังเฮาก็ต้องได้หาเฮ็ดกินนะครับผมมันบ่มีร้านค้าพี่น้องนะครับมันบ่มีร้านค้าร้านอาหารคือประเทศอื่นนะครับอยู่อิสราเอลเฮานะครับมันบ่มีร้านค้าร้านอาหารพอสิได้หิวหยังกับกำเงินไปซื้อเอามันก็บ่มีนะครับก็ต้องได้เฮ็ดกินเอาไปเอามาก็กลายเป็นพ่อครัวพุ่นละเออเฮ็ดกับข้าวจักแซ่บบ่แซ่บละเออเฮ็ดไปก็หมดทุกเมนูแล้วพี่น้อง <laughs> หมดทุกเมนูนะครับอ่าโอเคครับอ้าวเบิ่งต่อไปพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับมื้อนี้บ่าวสกลก็มาจ่มกับเสี่ยวสองเสี่ยวนี่แหละมาจ่มให้พี่น้องได้ฟังอ่า บาดนี้ หลังจากซอยแล้วก็ เซียวเซียวโตไปเอาไก่มาไปเซียวว่าซั่นมันหยังอีกว่าซั่น เอาไก่มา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 หั่นมาหั่นว่าซั่นมาหั่นให้มัน ให้มันน้อยลงว่าซั่นนะครับนี่ไก่ก็เป็นไก่นะครับนะครับนี่แหละผมบอกว่ามิตรภาพในต่างแดนพี่น้องนี่ไก่นี่ก็เป็นไก่ไอ้ธงนะครับก็ขอบคุณไอ้ธงนะครับอ่าเพิ่นก็ติดตามเพจบ่าวสกลคนสว่างนี่แหละนะครับเพิ่นก็ได้เอาไก่มาให้นะครับเอาไก่มาให้เฮานะครับเป็นไก่เนื้อเด้อพี่น้องนะครับก็สิมา มาหั่นไก่เนื้อบัดนี้มาหั่นออกนะครับ ตอนนี้บ่าวสกลกำลังลบอยู่พี่น้องลบหยังลบแตนพี่น้องนะอันบินว่อนๆเนี่ยมันเป็นแตนนี่นะเออบ่าวสกลก็ ย่านมันถือตอดที่ล่ะ อืม ก็มาบัดนี้ก็สิมาหั่นไก่เนื้อที่บัดนี้นะครับอืมเอ้า เซียวไปใส่แล้ววะ เซียวเซียวโตไปใส่ละเซียวซั่น หายกิ๊บแล้วพี่น้องโอ้เฮามาแล้วเฮามาแล้วซั่นเฮาไปเอาอัน
เพจใหญ่ในอิสราเอลนะครับ
อันนี้มาซื่อๆว่าซั่นอ๋อ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพจทั้งร้อยสิบเอ็ดครั้งครับผมที่แชร์ให้มาผม
กำลังไปหา น้ำดื่มนะครับ อุปกรณ์มาว่าซั่นนั่นครับ
ก่อนก่อน
กะมื้อนี้บ่มีหยังเลยพี่น้องบ่มีสาระจักอย่าง
เอาพี่เจ้าได้
<laughs> บ่มีสาระความรู้หยังเลยนะครับเออ
แป๊บนึงล้างมือกันมานี่
ภาพมุมภาพก็สิอยู่ภาพเก่าอีกละ
ที่ไอ้
เออบ่าวสูงก็
นั่นไหมครับผม
ตั้งกล้องไว้พี่น้องอืมตั้งกล้องไว้นะครับ
ไก่เนี่ยน้องไก่เนี่ย
นี่ก็เป็นไก่เนื้อเด้อพี่น้องนี่โซ่ให้เบิ่งก็จักเห็นบ่เห็นดอกเออ นี่เป็นไก่เนื้อพี่น้องนะครับก็ขอบคุณไอ้ธงนะครับ ที่เอามาให้โอ้คือมีน้ำ หยังน่ะเกี่ยวกับน้ำแข็งมันต้องมีมีหยังนี่มีน้ำดื่มนี่นี่โอ้ยก้มมาหยังน่ะแตนตอดตาดิเพื่อน <laughs> เออตอนนี้ เพื่อนโจบอกว่า
รุ่นที่สิบเจ็ด
มามามาว่าซั่นพี่น้องมากินน้ำดื่มน้ำกันว่าซั่นอ่า
พี่น้อง
แม่นหยังล่ะ
พยายามติดตามเวลาเขาเรียก
มื้อนี้ก็ฉลองพี่น้องฉลองหยังล่ะฉลองบ่าวสกลออกโทรศัพท์ใหม่ว่าซั่น <laughs> เออมื้อนี้ก็กล้องตัวนี้ก็เป็นกล้องออกโทรศัพท์ใหม่พี่น้องนะครับผมดาวโทรศัพท์ใหม่นะครับเพราะว่าเวลาบ่าวสกลไลฟ์สดไปมันบ่มีคอมเมนต์ขึ้นบ่าวสกลก็เลย ออกโทรศัพท์ใหม่พุ่นน่ะเว้าหลายแย่ห้างพุ่นดื่มบ่ว่าซั่นเอ้ยเอาลิ้นลิ้นเซียวเซียวกินว่าซั่นน่ะมามานี่ล่ะวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาว่าซั่นน่ะนำนำว่าซั่นโอเคครับก็ พากัน เฮ็ดนำนะครับเฮ็ดนำเว้านำฝอยนำนะครับอืมนะครับก็ประมาณนี้ล่ะเออก็บ่าวสกลก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับถ่ายกล้องถ่ายหยังนะครับอืมก็ บาดนี้ก็สิเป็นการตากกันเด้พี่น้องบัดนี้เออ การตากแล้วโอ้ยข้าตาทายอยู่ละเซียวเอ้ยมาเฮ็ดช่อยเฮาแน่ว่าซั่นเซียวก็ได้เอ้าวันนี้เฮาสิเฮ็ดเอาดอกเซียววะมาบัดนี้สิมาเป็นการ การ ตากพี่น้องบัดนี้บ่าวสกลตำเครื่องตำหยังเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามักเรียบร้อยจักนัวบ่นัวบ่ฮู้แต่ว่าผงชูรสนี่หมดหลายอยู่ผงชูรสหมดหลายดิเซียวซั่นนะมามามาตากครับบัดนี้นะครับมาตากนะครับมันก็เป็นเนื้อติดมันพี่น้องนะครับนะครับ เป็นเนื้อติดมันเอาไว้เฮ็ดกินทอดกับ แจ่วบองแจ่วบองบ่มีพี่น้องอืมไผมีแจ่วบองเอามาฝากบ่าวสกลแหน่เด้อนะครับเออมาฝากบ่าวสกลแหน่นะครับอ่าเฮาก็สิตากแบบนี้ละ ตากไปนะครับตากมื้อแล้วก็อ้าวหาหามุมตากดิพี่น้องบัดนี้เออ ตากธรรมดามันบ่ได้ดิพี่น้องแมวสิกินอืม อืมผมสิเอาขึ้นไว้เทิงหลังคาบัดนี้ ตอนนี้ก็มาจัดก่อนนะครับจัดออกให้มันออกจากกันก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สามโมงเช้าพี่น้องสามโมงเช้าเพิ่งเลิกงาน เลิกงานมานะครับก็บ่มีไผดอกมีผมนี่ละมาก่อนหมู่พี่น้อง <laughs> เลิกก่อนหมู่นะครับฟ้าวมาตำเครื่องนะครับตำเครื่องมาทอดมาเอือบนะครับฟ้าวตากแดดกำลังดีพี่น้องอีกสองมื้อนี่ฝนตกครับนะครับ อ่าฝนตกก็ฟ้าวมาเฮ็ดมาตากมาหยังนี่อันตอบนี่บ่หยังบ่มีดอกแมงวันบ้านนี่มีแต่แตนพี่น้องอืมแตนทั้งนั้นล่ะแมงวันบ่มีดอก มามาบัดนี้หาคนก็ไม่พูนเทิงๆบ่เด้ผมสิตากนะ ตากตำบ่ได้มาแล้วโอ้ยต้นทางพี่โลกมาพอดีมามาต้นทางเอายกมาให้อ้ายแน่อืมอ้ายสิตากอยู่เทิงหลังคาพี่ย่านแมวกินว่าซั่นเดี๋ยวแมวกินล่ะเฮาสิบ่ได้กินเด้มา มายกมา ว่าซั่นนะครับอันบินว่อนน่ะก็มีแต่ผ่านกล้องน่ะก็มีแต่แตนนะครับอืม ไม่มันบ่ถึงเนี่ย ต้นทางเงยยกมาปีนขึ้นมาซอยกันเออหนึ่งสองอึ๊บ หนึ่งสองอึ๊บอืมโอเคแล้วครับก็สิตากไว้เลิกงานสิมา เอาลงบัดนี้นะครับ หลังเลิกงานนะครับบ่ายสามสิมาเอาลงมาพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ นี่ครับเป็นเวลาเลิกงานแล้วบัดนี้ต้นทางก็ยกลงแล้วครับบัดนี้เป็นไดโอ้โห อูวะอูวะ แมวบ่กินพี่น้องแมวบ่กิน ยังเหลือคือเก่าครับพี่น้องเหลือคือเก่านี่พี่น้องแห้งแล้วบัดนี้ก็สิเก็บใส่ถุง นะครับ โอเคครับคลิปนี้ถามว่ามีสาระบ่กะ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วกันมันมีสาระบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ก็เป็นการเป็นการอยู่การกินของแรงงานไทยล่ะพี่น้องก็ประมาณนี้ล่ะครับมันบ่มี ร้านค้าบ่มีหยังให้เฮาซื้อเฮาก็เฮ็ดกินเอาเอาไปเอามา กลับไทยไปนี่บ่คุณภรรยาอยู่เมียอยู่บ้านนี่รอกินพี่น้องโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ